ทายนิสัยคนเกิดราศีเมถุน ดวงชะตาวันเกิดของชาวราศีเมถุน ถ้าจะมีใครที่ชื่นชอบการได้รับการ์ดอวยพรทางเมลหรือทางโทรศัพท์ในวันสำคัญของตัวเองแล้วล่ะก็ คนคนนั้นก็คือชาวราศีเมถุนนักสื่อสารโดยกำเนิด คุณเป็นคนประเภทที่แสวงหาการกระตุ้นทางปัญญาอยู่เป็นนิจในวันเกิดของคุณ ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าคำพูดอวยพรเชยๆและงานเลี้ยงที่มีแต่เพื่อนและครอบครัวที่จริงแล้ว คุณอาจจะป๊อปมากพอที่จะรู้ว่าระบบฝากข้อความเสียงของคุณเต็มและข้อความของคุณก็แน่นเอียด ก่อนที่คุณจะตื่นมาจิบกาแฟในเช้าวันเกิดของคุณเสียอีกคุณเป็นเหมือนนักเรียนที่ขี้สงสัยอยู่ตลอดมันไม่ใช่เรื่องผิดปกติเลยสำหรับคุณ ที่จะมีโครงการมากมายอยู่ในมือทันทีที่ความสนใจของคุณเริ่มหลากหลายมากขึ้น ความหลากหลายในความคิดของคุณก็คืออะไรก็ตามที่ทำให้ชีวิตน่าสนใจและคุณก็มักเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆได้อย่างง่ายดายเพียงเพื่อตอบสนองกับความอยู่ไม่สุขของคุณแม้ว่าคุณจะมีบุคลิกที่ยืดหยุ่น ปรับเปลี่ยนอะไรได้ง่ายโดยธรรมชาติแต่ในเวลาเดียวกันก็เป็นไปได้เหมือนกันที่บางครั้งการทำตามข้อตกลง หรือโครงการที่วางไว้ของคุณเป็นไปอย่างยากลำบากเพียงเพราะคุณไม่อยากจะผูกมัดเรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริงอย่างมากถ้าคุณรู้สึกเบื่อข้อควรระวังก็คืออย่าปัดความรับผิดชอบและหลีกเลี่ยงกับดักของคำนินทาที่แสนยั่วยวนใจ ถ้าคุณมีอะไรที่จะพูดก็ให้มั่นใจว่าคุณได้พูดโดยตรงกับคนที่ควรจะพูด เพื่อหลีกเลี่ยงดราม่าที่ไม่จำเป็นเมื่อถึงวันเกิดของคุณไม่ว่าจะมองในแง่ของความคิดหรือเรื่องทางสังคม ก็เป็นเวลาที่จะต้องสนุกสนานไว้ก่อนธรรมชาติของความไม่แน่ไม่นอนของคุณ อาจจะทำให้เพื่อนของคุณลำบากในการเลือกของขวัญที่คุณน่าจะชอบมากที่สุด ซึ่งก็ต้องขอบคุณที่คุณไม่ใช่คนที่ถือสาเรื่องพวกนี้ตราบใดที่คุณยังมีการคบค้าสมาคมและการสื่อสารที่ดีในวันสำคัญของคุณคุณจะรู้สึกว่าคุณมีทุกอย่างพร้อมอยู่แล้ว บุคลิกภาพของชาวราศีเมถุน ราศีเมถุนเป็นราศีที่สามของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของราศีเมถุนก็คือคนคู่ชาวราศีเมถุนเป็นคนฉลาดอ่อนไหว และช่างซักถามพวกเขามีสิ่งที่สนใจมากมายและมีความชำนาญในการเข้าสังคมอย่างมาก ชาวราศีเมถุนมักแสดงออกถึงบุคลิกภาพที่แตกต่างกันได้อย่างเปิดเผยและมีไหวพริบ คุณจะไม่มีวันแน่ใจได้เลยว่าคุณกำลังเผชิญหน้าอยู่กับบุคลิกด้านไหนของชาวราศีเมถุนชาวราศีเมถุนชอบเข้าสังคมสื่อสารเก่งและพร้อมที่จะสนุกในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะเคร่งขรึมครุ่นคิดอยู่ไม่สุขหรือแม้แต่เป็นคนไม่เด็ดขาดได้